สวัสดีครับพบกับช่องลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับผมเนาะ <laughs> นี่โดเจอตัวอะไรเนาะโอ้ไปดูสิ ตัวอะไรตัวอะไรอ่ะ งูงู งูตัวเบลเลอร์เลย งูกินปลาครับ งูสิงงูสิง งูสิงงูสิง โดโดไม่ต้องไม่ต้อง <laughs> งูสิงงูสิง อย่าไปทำเขาอย่าไปทำเขาโดโดไม่เอา มามาดีดีมาดีดีมา มามา หมดหมดก้าวก้าวเขา มา โอ้ยพอแล้วโดพอพอพอ นี่ครับบรรยากาศยามแดดร่มลมตกนะครับ มาเร็วบนรถมานี่มาเร็วมามามา มาเร็วมา โดโดมาเร็วมาพอแล้วโดมา มันไปแล้วมาเร็วมา เออมันไปแล้วไปก็ไปไป มาเร็วมา มาเร็วรอดมาเร็วมา ไปยุ่งกับเขามาเร็วมา เร็ว มาเร็ว นี่ทีมงานรถตู้แล้วก็น้องวิงก็ได้เดินทางไปแล้วนะครับผมวันนี้101พนมไพร วันนี้ไปพนมไพร101มาเร็วมาเร็วเด็กๆพอแล้วเร็วเร็ว ไม่เป็นไรกับนาแปลงนี้ เป็นเพื่อนกับแม่นางเขาครับ <laughs> เล่นได้ไม่มีปัญหาครับ ป้านางเคลียร์ได้ ป้านางเคลียร์ได้นะครับ <laughs> เอามาเก็บก่อนครับหนึ่ง <laughs> ยังครับยังดีดี จับโดยละม่อมหนึ่งตัวครับผมไม่ใจได้ครับวิ่งเล่นแต่ในนาข้าวครับ แต่ว่าดีเป็นเพื่อนของป้านางครับป้านางเคลียร์ได้ <laughs> ถึงพอดีมันไปเห็นหูตัวของเรากับแต่วิ่ง หยอกเล่นกับหู เออ มามาดีดีมามามา มาเร็วมา ดีดี มาเร็วมามามา มาเร็ว มาเร็วมามาโดมานี่มาเร็ว มาเร็วมาโดมา โดมาเร็วมาพอแล้วไปเร็วไป มานี่มาโดมา มาเร็วดีดีมามาเร็วมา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 เร็ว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  มาเร็วมามา มาเร็ว แต่หน้าก้าว มาเร็วเดี๋ยวพ่อไม่ปล่อยนะ มาเร็ว มาเร็วมามามา มาเร็ว มาเร็วมามามา มาเร็วมามามา ดีดีมาเร็วมามามาไม่ดื้อไม่ดื้อมาเร็ว ลุกเร็ว ลุกมาดีดีมานี่มา มาเร็วมา เร็ว โอเคครับ เก็บทั้งสอง เดี๋ยวเจ้าของนาก็ออกมา ไม่ใช่ เดี๋ยวเจ้าของนาก็ไปอิน เอาเลยพาไปได้แล้ว เอาพาหมูไปฉี่เลย โดโดโด มาได้แล้วมามา เดี๋ยวเจ้าของนาก็มามาเร็วมาโดมา เร็ว ปั๊มเดี๋ยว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  นี่วันนี้อากาศดีนะครับแดดร่มลมตก บรรยากาศ
หนูเป็นไข้ใช่ไหม หนูโดนพัดลมมากเป็นไข้ กินยาไปแล้ว
นี่ <laughs> จะจับเรียบร้อยเดี๋ยวพ่อน้ำให้ นะเดี๋ยวพ่อไปดูหลังบ้านแป๊บนึง โอเครู้เรื่อง นี่จอดไว้ก่อนนะครับพรุ่งนี้ค่อยลุยนะครับผม พรุ่งนี้ค่อยลุย ติดวงกบนะครับ สำรวจดูความเรียบร้อยด้วยครับผมลุงเดียไม่ใช่เลย หน้าต่างบานก็มีจังข้าวนะครับผมเนาะ เดี๋ยวเปิดลืมอันตรายครับ โอเค โอเค โอเคครับเสร็จสับเรียบร้อย ปิดทุกบานนะครับผมเนาะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็อย่ากดข้ามโฆษณานะครับผมเนาะ ฝากติดตามจองลุงเดียด้วยนะครับทีมหลังบ้านน้ององค์หญิงนะครับผมเนาะ ป้านางกว่าวันเบาโทษนะครับทีมหลังบ้านสำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม